แล้วตัวเองก็ไปแนะนำให้เอาออกซะ อย่าไปใช้ใช้แต่ของตัวเอง พอไปจริงๆของตัวเองมันของเก๊มันไม่ได้เรื่อง คนคนที่ทำตัวตามคำแนะนำตอนกลับมาหาหมอแผนปัจจุบันอีกทีหนึ่ง อยู่ในสภาวะแทบว่าไปไม่ได้ คือ เรียกว่าเสียหายทั้งตัวมาแล้ว จากโรค ตับนิดหน่อยกลายเป็นตับเยอะๆมีท้องมานมีน้ำในท้องเต็มไปหมดขาบวม เวลากลับมาเนี่ยกลับในสภาวะที่หมอเองเขาก็ไม่รู้จะทำไงเขาก็โกรธนะครับ ว่าเนี่ยมาในสภาวะที่ รักษาไม่ได้ละ แล้วก็หาว่าโรงพยาบาลเขาเป็นโรงฆ่าสัตว์อะไรอย่างเงี้ยครับ สำหรับผมเองเนี่ย <coughs> ผมเองก็จะเจอภาวะอย่างนี้ครับ ของเราเนี่ย เราเดินตาม ดอกเตอร์เกอร์สันซะส่วนใหญ่ซึ่งยังให้ความสำคัญต่อการสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟ อันนี้ไม่ใช่รักษามะเร็งนะครับเพื่อเพิ่มพูนต้านทานให้ร่างกาย คือดอกเตอร์เกอร์สันเชื่อว่าการสวนกาแฟนี่เป็นการทำ Carcinogenic Detoxification คือการสวนล้างพิษ ดีท็อก มะเร็งด้วยฤทธิ์ของเกลือ cafestol palmitate kahweol palmitate ที่มีอยู่ในกาแฟ ไอ้อย่างเงี้ยต้องทำแต่ทีนี้ เวลาคนไข้มาถึง ถึงมือผมเนี่ยบางทีอยู่ในลายที่ สามารถจะจากเราไปได้ทุกเวลา <coughs> ท้องบวมขาบวมหายใจไม่เป็นจังหวะ แล้วถ้าเราจะแนะนำให้สวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟเราก็เริ่มไม่ใช่เราอะผม ก็กังวลว่าถ้าสมมติว่าระหว่างสวนกาแฟอยู่ เกิดคนไข้กระจากเราไปเลยเนี่ย มันก็จะโทษว่าเพราะสวนกาแฟจึงทำให้เสียชีวิต <coughs> จึงต้องตกลงกันดีๆก่อน เพราะมีมีนะครับ มาบอกว่าเนี่ยคนไข้ยังอยู่ดีๆเลยเมื่อกี้ยังพูดอยู่ดีๆเลยพอสวนกาแฟแล้วก็เสียชีวิตเลย ไอ้อย่างนี้มันก็ต้องเล่าให้กันฟังก่อนว่าเฮ้ยมันมีเรื่องอย่างนี้นะ แต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องจากการสวนกาแฟแล้วเสียชีวิตหรอก มันเกิดจาก คนไข้ถึงวาระ ที่จะจากเราไปแล้วนะ ก็ ให้เข้าใจกันไม่งั้นมันไม่ได้ ถ้าไม่เข้าใจมันก็จะไปรักษากันต่อได้ยังไง บางคนบอกว่าไม่เอาไม่เป็นไรจะ คือเซ็นไว้ให้อะไรเงี้ยครับ ในจริงๆไม่ใช่หรอก คนที่พามาเนี่ยไม่มีปัญหาอยู่แล้ว แต่คนที่รักคนไข้มีอีกเยอะที่เขาไม่เห็นไม่ ไม่ปรงใจด้วยนะ ถ้าเกิดเรื่องมาก็ยุ่ง เพราะฉะนั้นผมถึงจะบอกว่าคุยกันให้ดีๆก่อนนะ มันมีเรื่องนี้เรื่องนี้ บางคนก็บอกว่าหมอก็บอกไม่ได้ว่างั้นหมอก็บอกอยู่ได้อีกสามวันเนี่ย ไอ้อย่างเงี้ยครับ เราก็ไม่รู้จะทำยังไงอยู่ได้อีกสามวันคือถ้าถ้าเกิด สวนกาแฟแล้วก็ไปวันนี้ ก็กลายเป็นว่าเอ้ย เห็นไหม ไม่ต้องไปทำอะไรไม่สวนกาแฟอยู่ได้อีกสามวันยังดีกว่า ดีกว่าให้สวนกาแฟแล้ว อย่างนี้อย่างงู้นใช่ไหม ก็ ก็ต้องเล่าให้กันฟังก่อนเพราะฉะนั้น การรักษาอะไรอย่างนี้ครับเรามาในบ้านสุดท้ายของสุดท้ายแล้ว แบบเมื่อวันก่อนโน้น นะ คนไข้เป็นมะเร็งที่ลำไส้ แล้วก็บอกว่าทำดีท็อกไปสักพักหนึ่งแล้วก็เลิกทำทำได้สักสิบครั้งก็เลิกทำก็ทิ้งไว้สามปีตอนนี้ มะเร็งมันไปโผล่ที่ตับ นะครับมีเม็ดพบที่ตับหลายๆเม็ดเลย ก็ หมอก็ให้เคโม นะครับให้เคโม เราก็จะรู้ได้ยังไง นะหนักหนาสาหัสยังไงคนที่มาหาผมหรือโทรมาคุยกันก็คงรู้ตัวอยู่แล้วครับว่า คนที่เขารักเนี่ย กำลังผจญอยู่กับอะไร ใช่ไหม อันนี้ ก็ได้แต่ เสียดายเสียดายว่า ถ้าตอนนั้นผ่าตัดมะเร็งแล้วดูแลตัวเองปฏิบัติเจ็ดเก้าอให้ครบถ้วน ก็วันนี้ก็อาจจะไม่มีมะเร็งที่ตับมาให้เราคุยกัน แล้วทำยังไงต่อ ก็มาเริ่มใหม่หมด มาเริ่ม ดื่มน้ำแยกกากสิบสามแก้วทำการสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟซึ่ง ยังไม่รู้เลยคนไข้จะยอมทำหรือเปล่า ใช่ไหม ไอ้อย่างเงี้ยครับก็จะลำบากแล้ว ขอเรียนว่าขอเรียนว่า จากลำไส้ใหญ่ย้ายไปตับเนี่ยเขาเรียกว่ามะเร็ง ขั้นที่สี่ มะเร็งมันมีทั้งหมดอยู่สี่ขั้น ขั้นที่หนึ่งมันอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนั้น ขั้นที่สองมันเริ่มขยายไปกับ เนื้อเยื่อใกล้เคียง อันที่สามมันเข้าไปที่ต่อมน้ำเหลืองครับ อันที่สี่มันไปอวัยวะอื่นเช่น เป็นที่ลำไส้ใหญ่ไปตับไปปอดหรือไปสมองอย่างเงี้ย เขาเรียกระยะที่มันกระจายตัวเมตาสเตซิส ตรงเนี้ย ที่จะเอาชีวิตให้อยู่มีคุณภาพชีวิตที่ที่ดี ทำได้ยากมาก <coughs> คือแผนปัจจุบันเวลารักษามะเร็งนะครับ เขาทำให้ชีวิตคนไข้อยู่รอดเกินห้าปีเขาพอใจละ ว่าอย่างเงี้ยได้ผลละ และปีที่หกไม่รู้ แต่ว่าหมอก็คอยตรวจไล่หาแล้วนะ สามเดือนหกเดือนตรวจทีนึงถ้าพบมะเร็งตรงไหนก็จะรีบรักษาก่อน ตัดตอนตัด อะไรต่ออะไรว่ากัน ทีนี้บางแห่งนะการตรวจหามันหาไม่เจอครับ โดยเฉพาะถ้ามันไปเป็นมะเร็งที่ตับอ่อนแล้วหาไม่เจอเลย มันเจออีกทีนึงก็ตัวเหลืองตาเหลืองละ แล้วมะเร็งตับอ่อนนี่มันโจมตีแบบ ไม่ค่อยเลี้ยงอ่ะคนเป็นมะเร็งตับอ่อนอายุจะไม่ค่อยยาว ก็เนี่ย เป็นเรื่องที่เล่าให้กันฟัง <coughs> เป็นเรื่องราวของแพทย์แผนปัจจุบันกับแพทย์ทางเลือกที่ บางทีก็เขย่ากันบางทีก็เป็นเรื่องเป็น ราวกันนะนะ ใน ถ้าหากแพทย์ทางเลือกที่เข้าที่เข้าทางหน่อย ในสำนักที่มาตรฐานหน่อยก็ไม่ค่อยมีปัญหา กับแพทย์แผนปัจจุบันหรอกแต่ว่าจะมีอันหลายอันนะที่เขาแก่วิชา เขาก็ปฏิเสธการใช้เคมีการฉายแสงการผ่าตัดหมดเลย เพราะว่าใช้ของเขาเนี่ยหายแน่นอน มัน มันก็แปลกนะครับ ถ้าของเขาไม่หายมันก็คงไม่มีคนไข้ไปขึ้นอยู่กับเขามากมายนะ หรือยังไง หรือพวกที่หายมันไม่ได้เป็นมะเร็งจริงแล้วมันหายหรือยังไง ก็ อันนั้นก็เป็นเรื่องที่เล่ากัน แต่แต่ ที่คนไข้ไปแล้ว ระหว่างให้เคมีอยู่แล้วหยุดให้เพราะว่าไปหา พวก ที่อ้างตัวเป็นแพทย์ทางเลือกชั้นนำอะไรต่ออะไรเนี่ย ปรากฏว่าระหว่างที่ให้ยาเคโมแล้วมันกดมะเร็งไว้ครับ มะเร็งมันก็จะดีเลย ไปหาแพทย์ทางเลือกอาจจะรู้สึกโอ้หายเก่งจังเลย สามเดือนนี้ดูดีเลยแล้วก็พอรักษาต่อ ความจริงนี่มันดีเพราะว่ายา ยา เคโมที่กดมะเร็งมันกดมะเร็งจนมะเร็งมันซบเซาอยู่ แต่พอไม่ได้ให้ต่อคือขนาดรักษามันไม่ถึงมะเร็งยังมัน ไม่ถูกขจัดจริง มันทีนี้มันงอกขึ้นมาใหม่ในเดือนที่สามเดือนที่สี่ เรา คนไข้ก็ยังศรัทธาแพทย์ทางเลือกรายนั้นนะครับ ก็ยังเดินหน้าต่อ พอเดินหน้าต่อคราวนี้ครับ มะเร็งที่มันไม่ถูกฤทธิ์ของเคโมกดไว้มันขึ้นมาคืน เขาเรียกเกิดการ flare up นะครับ มันก็ลุกลามไปทั้งตัว ตอนนี้แพทย์ทางเลือกเขาก็ทำเป็นไอ้นู่นไอ้นี่อะไรไม่รู้ คนไข้ก็กลับมาโรงพยาบาลตามเดิม ทีเนี้ย เป็นเรื่องที่หมอที่เขาดูแลดูแลแต่เดิมเขาก็จะ มีอาการแหละบางทีก็จะไม่รับ เพราะว่าเขา ก็อย่างที่บอก ไปทำจนอย่างเงี้ยแล้วกลับมามาตายในมือผมก็ว่าผม ทำให้ตายอย่างเงี้ย ก็ <coughs> เป็นเรื่องที่ ต้องคุยกันให้รู้เรื่องนั้นไม่ไม่ไหว นี่ผมผมอย่างนี้เพราะว่า <coughs> มีมีอย่างนี้ครับก็กลับไปที่เก่าแล้วหมอก็ไม่รับ ก็โยนกันไปก็โยนกันมา ก็ไปได้ชื่อผมมาจากไหนก็ไม่รู้ ก็มาพึ่งพากันก็มาคุยกัน คุยกันก็พูดกันให้ให้รู้กันชัดๆแจ้งๆว่าเออมันเป็นอย่างนี้ครับ ผมก็พูดแต่เรื่องจริงไป แล้วก็ มาเริ่มต้นใหม่ ทำสวนล้างพิษทำลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟ มา เอ่อมาดื่มน้ำมากินน้ำแยกกากสิบสามแก้ว รับประทานมังสวิรัติไม่กิน ไม่กินสับปะรดอะโวคาโดสตรอเบอรี่ ไม่กินปลาเค็มไม่กินอะไรก็มาห้ามกัน เริ่มกันใหม่ รายที่ผมคุยรายนี้ครับ เผอิญท่านโชคดีหรือยังไม่ถึงคราวก็ไม่รู้ฮะ ตอนทำสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟครั้งแรกก็เหม็นเหม็นไปถึงไหนถึงกัน แล้วก็ เสร็จแล้วก็ดีวันดีคืน ก็เดี๋ยวนี้ท่านก็ไปตีกอล์ฟของท่านได้ นะ ก็ไม่ไม่ไม่มีอะไรไม่ใช่ปาฏิหาริย์อะไรทั้งนั้นอ่ะมันเป็นเรื่องที่ คนไข้สามารถฟื้นตัวสร้างภูมิต้านทานขึ้นมา แล้วก็สู้กัน <laughs> สู้กันได้แล้วก็ ก็กลับไปหาหมอคนดูแลกันนะ หมอแผนปัจจุบันเขาก็ คราวนี้ท่านเขาไม่ได้ปฏิเสธอะไรเขาบอกว่า เพื่อความปลอดภัยก็ฉีด เคโมอีก สักชุดหนึ่งไหมเขาก็มาปรึกษาผมผมว่าเอาสิครับ คนไข้เขาก็มองบอกเพราะว่าที่อื่นเขาห้ามหมดแล้วบอกไม่ห้ามหรอก เรารักษาแพทย์ทางเลือก integrate อะไรที่ทำให้คนไข้หายเอาทั้งนั้นแหละ แล้วไม่ทำนี่สิถ้าเกิดมีอะไรขึ้นมาจะเสียใจ ว่ารู้อย่างนี้ให้เคโมซะก็ดีละนะ หรือมาตรงนี้ รู้อย่างนี้รักษา ผสมผสานกับแพทย์ทางเลือกไปก็ดีละใช่ไหม ก็มาถึงเรื่องราวที่อย่างนี้ครับที่ มันต้องพูดกันให้รู้เรื่องให้ให้เข้าใจกัน ตอนนี้พักสักครู่หนึ่งครับ ครับรายการป้องป่วยกับผมเภสัชกรสุวัฒน์ สินสุวงศ์หมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทย ตอนนี้เรากำลังมาเล่าเรื่อง ระบบ ย่อยอาหารนะเรามาพูดหลายทีแล้วก็คือภูมิต้านทานร่างกายทั้งหมดอยู่ที่การระบบย่อยอาหารนี่แหละครับเริ่มจากตรงนี้ครับ ปาก ครับปากตรงนี้ครับ เห็นไหมครับปากตรงนี้ ก็เป็นช่องปากนะครับ oral cavity เนี่ย mouth ก็ก็มาถึงช่องปากตรงนี้ นะครับเห็นไหมฮะ นะครับ แล้วเราก็มาดู นะครับ ก็จะมีฟันเห็นไหมครับ แล้วก็มีลิ้น นะ อยู่ตรงนี้ ครับ ฮะ ครับแล้วอาหาร เมื่อกี้นี้อาหารทำมาครับก็จะมา ร่างกายก็จะปั้นอาหาร นะครับ เสร็จแล้วผมให้ดูตรงนี้ครับ ฮะ เวลาเราปั้นอาหารเห็นไหมครับแล้วก็กลืน เห็นไหมครับ อาหารก็จะกลืนลงมาที่หลอดอาหารแต่ว่ามันจะมีตัวปิดนะ ปิดไม่ให้เข้าไปที่หลอดลมนะ ครับก็จะลงมาเห็นไหมครับตรงที่เปิดปิดหลอดลมอยู่ตรงนี้ครับ นะฮะ ครับอาหารก็ลงมาในหลอดอาหารฝรั่งเรียกว่า esophagus ก็มาช่องตรงนี้ครับ นะ ไอ้ตรงเนี้ยเป็น เขาเรียกว่าอะไร กล้ามเนื้อหูรูด <laughs> เพื่อไปให้อาหารลงมาจากหลอดอาหารแล้วก็ไม่ให้ย้อนจาก กระเพาะอาหารขึ้นไปคืนเนาะ นะครับก็กลืนลงมาก็มาในอาหาร อาหารก็ลงมาในกระเพาะปัสในกระเพาะอาหารแล้วครับตรงนี้ครับ นะฮะ แล้วก็ลงมา ตรงนี้ครับก็จะมีการย่อย ตรงนี้เห็นไหมครับ ตรงนี้ มีทางอยู่นะครับ เป็น ตรง เรียกว่าสฟิงเตอร์เป็น เป็น หลอดอาหาร ประตูเปิดปิด ไม่ให้มีการไหลย้อนของ ของ กระเพาะอาหารที่ย่อยอาหารกลับขึ้นไปที่หลอดอาหารคืน ถ้ามันกลับขึ้นไปเขาเรียกเลยเกิดเกิด reflux นะครับนะครับ ฮะ ฮะ เสร็จแล้ว ต่อมานะครับ